สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ตลาดวงเวียนใหญ่กันเลยนะคะ เรามาดูชมดูข้างในว่ามีอะไรบ้างของทะเลสดเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ยังเช้าๆอยู่เลยวันนี้วันที่ 15 มกรานะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ อันนี้ยังเช้าอยู่ ก็อาจจะมืดนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตามเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ ตลาดฝั่งนี้ก็ของเยอะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอะมีแต่ทะเลทั้งนั้นเลย กุ้งปู เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็นขายหมูขายผักเยอะ นะคะ หมูเยอะ อันนี้ยังเช้าๆเลย เลยแบบมืดนิดนึง เนี่ยข้างในเป็นของเยอะมากเลยค่ะ หมูร้านนี้ของ ขายเยอะมาก แล้วก็ขายถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อหมูสับหน่อย ค่ะ นี่เอาหมูสับ หมูสับให้50 บาทค่ะ ร้านนี้ขายถูก เมื่อวานซื้อไปรอบหนึ่งแล้วเอาหมูสับ50 บาทค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เอาแบบไม่ต้องติดมันก็ได้ เยอะมากเลยหมูเขา จ้า ร้านนี้ขายถูกนะคะ50 บาท จ้าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นของกินบนฟุตบาท อ๋อ อันนี้จะเป็นของข้าวบ้าน
อยากจะเซ็นหน่อไหม
อาหารอีสานครับ
ๆอ่ะ อันนี้อะไรคะ
แกงเปิดแกงหน่อไม้ อันนี้ฟักทองใส่หมู
อ๋อ เอาแกงหน่อไม้ให้ถุงหนึ่งค่ะ
ครับ
อันนี้กับข้าวอีสาน
ข้าวอีสานครับ
จ้า อร่อย อร่อย
จ้าจ้าจ้า มีมะเขือมีขนุนมีหน่อไม้มีปนมีแจวนะจ๊ะของอีสาน
โอ้ โอ้ยแม่ค้าน่ารักด้วยนะเนี่ย
มีผักลงผักลวกจ้ามีแกงไม้ดงไม้ดอง
จ้า นี่ขายตั้งแต่กี่โมงอะแกงหน่อไม้ก็น่ากินนะเนี่ย
ก็มีแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยอร่อย
ฮะ110 บาท
ต่อ
อ๋ออ๋อ โอ้ถุงละ20เขาขายถูก แล้วก็เอาอันนี้ถุงหนึ่งแกงหน่อไม้ค่ะ
ครับหน่อไม้ดองใส่ไก่
โอ้ กับข้าวอีสานแบบบ้านๆเลยเนาะขายถูกด้วย อยู่ตรงวงเวียนใหญ่นะคะเพื่อนๆใครผ่านมาก็ช่วยก็ซื้อหน่อยนะ พ่อค้าก็น่ารักแม่ค้าก็น่ารักเนี่ย
ถุงละ10ละ 10 บาทเองนะคะ
ถุงละ 20 ดูสิ ได้เยอะด้วยอ่ะ
วันนี้10 บาท10 บาทนะครับ
โอ้พวกนี้10 บาทหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้โหถุงละ10 บาทมีอะไรน่ากินบ้างเนาะ อันนี้อะไรอ่ะน้ำพริกอะไรอ่ะ
นี่พริกปลาร้า
อันนี้แจ่วปลาร้าค่ะมันมีแต่ปลาร้าบอง
แจ่วปลาร้าเหรอ
อันนี้น้ำพริกปลาทู
นะคะปลาร้าบองไม่ได้ทำวันนี้
โอ้น้ำพริกปลาทูเหรอ
ปลาทูถุงละ10 บาทค่ะอะไรดี
เอาน้ำพริกปลาทูให้ถุงหนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
โอ้โห
ลองทานดูนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อร่อยก็แวะมา
ค่ะแม่ค้าน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่อร่อยก็ผ่าน <laughs> จองไม่มีค่ะหนูไม่ได้ลง
โอเคโอเค จ้า จ้า เดี๋ยวนะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
50 บาทครับผม
50 บาทจ้า เดี๋ยวนะ
3 จาน50 บาท
เพื่อนๆของกินเยอะนะคะ เนี่ยดูค่ะ ทำฟุตบาท ของขายเยอะ เช้าๆจะวุ่นวายหน่อยนะ คนเยอะ นี่แกง ฝั่งนี้ก็กำลังผัดร้อนๆเลยอะค่ะปลาหมึก ผัดปลาหมึกร้อนๆเลยสดๆเลยค่ะ
สบายดีเนาะตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดิน เดินฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูตรงไอ้โต๊ะที่เขาขายทะเลอ่ะ โอ้โห ของทะเลเยอะมากอะค่ะ เดี๋ยวเดินตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สำหรับคนเพื่อนๆที่คนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลามาเดินตลาดก็ตามเราไปชมเลยนะคะ
นี่มันสั่งของไข่พี่เล็กมาเรียกว่าพี่ก็สั่งเขามามันไม่เข้าหรอก
ตรงเนี้ยมันจะมีสายรถเมล์57ผ่านอยู่นะคะ ถ้าเราจะมาก็นั่งสายรถเมล์57ก็มาถึงนี่เลยสบายๆ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สถานี รถไฟวงเวียนใหญ่ นั่งรถวงจากวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยเลยค่ะ ไปสุดสายมหาชัยเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดู ที่เขาขายของทะเลกันดีกว่า ของเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ของทะเลเยอะนะ ใครจะกินอะไร ใครอยากได้อะไร บอกด้วยนะจ๊ะ เนี่ยปลาหมึก เพื่อนๆ ใครจะเอาอะไรบอกนะ เนี่ยค่ะ มีปลาหมึกสดๆเลย เยอะเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นผัก อันนี้ก็กุ้ง แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีนะ เขาคุยดี อันนี้กุ้ง 250 270 มีหอยหวานด้วย
หนีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก็มาติดพอ
มีปู
สารพีแล้วมั้ง
หวานกุ้งตัวใหญ่มากเลย ปูม้า มีปลาหมึก กุ้ง ซื้อไม่ถูกเลยของเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะกุ้ง กุ้งสดๆเลยตัวใหญ่เยอะเยอะเลยค่ะ เขากำลังวุ่นวายกันอยู่ โอ้ปลาหมึก
ไอ้ลอกธรรมดาไม่ใช่ลอกตา
ปลาหมึกสดๆเลย วุ่นวายนิดนึงนะ ปูม้า
ครึ่งโลพอ
โอ้โหปู
โอเค
ปลาหมึก
ไปเยี่ยมหมอ
ไปเยี่ยมหมอ
หมอแล้วหมอท่านก็จะหาแล้ว
แกมาสนใจอะไรตรงนั้น
กุ้ง
ได้อร่อยแต่แพง
ปูน่ากินอ่ะ
เอาเวล่ะ
ปูสดๆเลย
320ไม่แพงหรอกนะไอ้จริงละบวยเนี่ย
หวานจะตายแล้วเนี่ย350
สวยบวยไงมันเป็นบวยสวยมันก็ต้องแพงไปตามสภาไปตามสภาวะ แต่ผมว่าตัวนี้มันจะเล็กไปไหม นะมาดูก่อน ใหญ่เลยนะ
โอ้ปลานิล
นี่กุ้งเกษตร ตะกอน โล220ไง กุ้งเกษตรแต่บวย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 
ของทะเลเยอะมากเลยอะค่ะ ปลาหมึก เพื่อนๆอยากกินอะไรบอกนะคะ
กิโล 10 โล
ใครจะเอาอะไรบอกนะจ๊ะ
ได้เอามาขายเดียวเนี้ยนี่ลมดีขายได้
ดูสิ ของทะเลเยอะจริงๆกุ้งสดๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อร่อย หวานวันก่อนโคเต้เลยผมบอกให้
มีโลละ140แล้วก็240มีหลายราคาเลยมีตัวเล็กตัวใหญ่ เยอะจริงๆ ฝั่งนี้ก็ปลาหมึก
พูดเยอะข้าหัวเราะ พวกเองก็เยอะมันเอาไปมามันก็บนมาเข้าตัวข้า กูจะได้เลี้ยงหลานหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ปลานิลสดๆเลย โอ้โห
แม่บอกว่า ดีนะ ลูกเจ้าไม่เจ้าชู้ ที่ไหนได้ไอ้ห่าไปทำงานต่างจังหวัดออกต่างจังหวัดออกต่างจังหวัด
ไปมีเมียอีกแล้ววะ
โอ้โหทีนี้ลูกสะใภ้ กูละปวดหัวเลยทีนี้
ไปมีเมียอีกแล้ววะ
มึงออกมึงเป็นออกงานต่างจังหวัดอะไร
มาเนี่ย
ธรรมดา
โอ้โห
สวยมันก็แพงนิดนึง
เยอะจริงๆ เดี๋ยวไปเดินอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูสิโอ้
เอาใส่คลิปเลย
หอยแครง ข้างในก็จะเป็น ขายผักค่ะ โอ้โหกว้างนะ ของเยอะอะ แต่ต้องคอยระวังเพราะว่าคนเขาเข็นของเข็นไปเข็นมาเดี๋ยวเขาด่าเอา เขาหาว่าเกะกะ <laughs> โอ้ยข้างในเขากำลัง ทำอะไรกันอยู่เนาะปลาเต็มเลยไปดูหน่อยโอ้โหปลาตัวใหญ่ด้วย เราไปดูหน่อยนะเพื่อนๆ โอ้โหปลาเยอะปลาใหญ่ อันนี้ก็มีเป็ดไก่ใกล้จะตรุษจีนแล้วนะเพื่อนๆใครจะมาซื้อเป็ดซื้อไก่ก็มาที่ตลาดวงใหญ่ได้นะ เยอะเลย ตอนนี้เช้าเช้าหนาวนะ ของเยอะมากเลยอะค่ะ
วันนี้ไม่เอาอะไรเลยผ่านเลย
ลูกชิ้นไส้กรอกก็มีเยอะนะคะ นี่ค่ะ ของขายเยอะ
มาร้านหน่อยจ้า
เยอะมากเลย โอ้ร้านนี้ปลาใหญ่มากเลย โอ้โห ปลาตัวใหญ่จริง ค่ะ แล้วก็เนื้อหมูเนื้อไก่ขายเยอะมากอะค่ะ เนี่ยค่ะ ของขายเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาก็ลงมาเดินที่ตลาดวงใหญ่ดูนะคะ ของเยอะจริงๆยิ่ง แต่ส่วนมากจะเป็นของสดนะคะ ปลากุ้งปูเนื้อหมูไก่อย่างเงี้ยเยอะเลยค่ะ แต่ที่นี่ปลาเยอะนะ ตัวใหญ่ๆเลยอะค่ะ โอ้โหเยอะมากเลย เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าน้ำยังไม่ได้อาบเลยรีบมา เดินตลาดก่อนเดี๋ยวกลับบ้านค่อยอาบน้ำเพราะว่ายังไงก็มาดูสิ โอ้ปลา เพื่อนๆข้างในปลาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังแบบว่า ดูสิกำลัง โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลย เอาท้องปลาด้วย เนื้อปลาขาวโอ้ อันนี้เนื้อปลากระพงเฮ้ยปลากระพงขาว นี่บรรยากาศ ตอนเช้าเลยนะคะ เนี่ยดูสิ มาเช้าๆอ่ะดี อากาศไม่ร้อนดี ถ้ามาสายๆแล้วอากาศมันร้อน โอ้โห ตรงนั้นปลาใหญ่มากเลย ดู โอ้โห ของทะเลเยอะค่ะ เนี่ยดูปลาสิ โอ้โห อันนี้มีหัวปลา มีก้างปลาด้วย เนี่ยหัวปลา หัวปลากระพงโลละ50 บาท เอาไปต้มยำดีนะ ต้มยำได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็มะนาว มะนาวโลละ30 35 40โอ้โห ของเยอะจริงๆอะค่ะ ร้านค้าก็เยอะ ของขายก็เยอะ แต่อันนี้เช้าๆแบบว่า คน ตลาดมันกว้างเกินนะคะ แล้วก็คนอาจจะแบบว่าเดินทางนี้บ้างทางนู้นบ้างเลยดูเหมือนคนน้อย แต่จริงๆอะคนเยอะนะ โอ้ เผือก โอ้โห เผือกใหญ่โตมากเลย ร้านนี้ เดินออกหน้าปากซอยแล้วข้างหน้าก็ขายกันเยอะมาก ข้างในก็เป็นปูใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆ ที่นี่ทะเลเยอะ เนี่ยเพื่อนๆบรรยากาศที่เนี่ยดูสิ ของเยอะคนก็เขาก็กำลังยุ่งๆทำงานอยู่เดี๋ยวเขา เนี่ย อันนี้ปลาช่อน เป็นๆอยู่เลย โอเคค่ะเพื่อนๆดูสิ รถเมล์สาย57เนี่ยผ่านในนี้เลยอ่ะ เนี่ย รถเอนั่งสบายด้วย เนี่ยใครจะมาแถววงเวียนตลาดวงใหญ่ก็นั่งสาย57มาก็ได้นะคะ ของขายเยอะจริงๆค่ะ จะซื้ออะไรอีกดีเนาะ ได้กับข้าวมา แล้วก็หมูสับมา นี่กับข้าวอีสานก็ขายถูกนะ ถุงละ10 บาท20 บาท เดี๋ยวไปเดินไปดูตรงร้านผลไม้หน่อย เดี๋ยวรถถอย ก็แต่ละ เพื่อนๆเดี๋ยวเดินไปตรงโน้นไปดูตรงร้านผลไม้หน่อยนะคะ ดูผัก เอาผักอะไรดีเนาะ อันนี้จะ อยู่ตรงฟุตบาทนะคะ ของขายก็เยอะนะคะ อ๋อเพื่อนๆมีแต่ของทะเลทั้งนั้นเลยอ่ะ ของเยอะจริงๆ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆชมแค่นี้นะคะ ก็ ของทะเลเยอะหอยแมงภู่น่ากินมากเลยค่ะ ตลาดวงเวียนใหญ่นะคะเพื่อนๆคนไหนมีเวลาก็มาเดินเล่นนะคะของทะเล ของขายเยอะค่ะแล้วก็สายรถเมล์57ก็ผ่านด้วย มันสะดวกดีนะแต่ว่าข้างหน้าเขาทำทางทำรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรของเขาไม่รู้อ่ะมันเลยรถติดหน่อย แต่มันก็สะดวกอะรถเมล์สาย57มาถึงเข้ามาถึงข้างในเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลากันแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันนะคะ ขอ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป วันนี้ลาให้นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย กลับบ้านอาบน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ